สวัสดีครับกลับมาพบกับร้าน STLD เช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาส่งงานรีวิวนะครับกับงานติดตั้งไฟตัดหมอกนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็จะเป็นแทบจะ2อีเวนต์เลยนะครับก็คือจะรีวิวไฟตัดหมอกตัวใหม่นะครับแล้วก็รีวิวงานติดตั้งของรถคันนี้ด้วยนะครับ รถที่มาติดตั้งในวันนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับซึ่งของลูกค้าเนี่ยจะเป็นตัว TRD นะครับแต่ว่าแปลงหน้ามาเป็นตัว GR แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นไฟตัวใหม่นะครับซึ่งเป็น Duo Projector นะครับก็คือลูกค้าเนี่ยจะแก้ปัญหาไฟตัดหมอกเดิมนะครับซึ่งของโรงงานเนี่ยมันเป็นขนาดเล็กนะครับของ Toyota นะครับที่ไม่สว่างนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูนะอันนี้นะครับก็จะเป็นตัดหมอกเดิมโรงงานนะครับซึ่งมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับเป็นหน้าเลนส์ไม่ถึง2นิ้วเลยนะครับ นี่ของเดิมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับที่มาจากโรงงานนะถ้าใครที่ซื้อ GR นะครับหรือว่าตั้งแต่ Legender เป็นต้นไปนะครับจะได้เป็นตัดหมอกแบบนี้นะครับซึ่งแสงเนี่ยมันไม่สว่างเลยนะครับตกหน้ารถแค่นิดเดียวเองนะครับแล้วก็จะต้องพึ่งพาแต่ไฟหน้าอย่างเดียวนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยลูกค้าก็เลยบอกว่าอยากจะเปลี่ยนตัวตัดหมอกนะครับซึ่งมันไม่สว่างนะออกนะครับโดยตัดหมอกที่เราติดตั้งในวันนี้นะครับก็อาจจะดูแปลกตานิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นสินค้าตัวใหม่ด้วยนะครับนั่นก็คือตัดหมอก Bi LED Projector ในรุ่น GTX นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับจุดเด่นก็คือจะเป็นงานตรงรุ่นสำหรับรถ Toyota รุ่นใหม่ๆในปัจจุบันแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยลูกค้าที่เคยสอบถามกันเข้ามานะครับว่าใช้ Revo ตัวหน้าหมูป่านะครับ Toyota Corolla Cross Altis ตัวปัจจุบันนะครับแล้วก็ Toyota Yaris Ativ ที่ต้องการเปลี่ยนตัดหมอกที่ของเดิมจะเป็นแบบนี้เนี่ยตอนนี้สามารถเปลี่ยนมาใส่เป็นตัว Bi LED Projector ในรุ่น GTX ได้แล้วนะครับเป็นงานตรงรุ่นนะครับสามารถใส่แทนของเดิมได้เลยนะครับตอนนี้ที่ร้าน STLD Headlight แล้วก็รองรับในการติดตั้งแล้วนะครับสำหรับใครที่ใช้เป็นอย่างหน้าหมูป่านี่นะครับ นี่ Revo ตัวนี้หน้าหมูป่านะใครที่ใช้ Revo ตัวนี้นะครับแล้วอยากแก้ไขปัญหาไฟหน้าไม่สว่างเนี่ยก็มาติดตั้งได้เลยนะครับเหมือนคันนี้เลยนะครับตัวนี้จะอยู่ที่30 วัตต์นะครับแล้วก็ค่า K อยู่ที่ 5,800K นะครับ นี่งานติดตั้งก็จะเนียนๆนะครับตรงรุ่นนะครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ ฝั่งคนนั่งนะครับจะมีไซส์ขนาด2นิ้วเท่าเดิมนะครับโดยที่ไม่ต้องมีการดัดแปลงใดๆกับตัวรถเลย นะครับอ่ะทีนี้เราเห็นในเรื่องงานติดตั้งไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูแสงกันบ้างนะเมื่อกี้มีแอบให้ดูนิดนึงละนะครับ1 2 3นี่ แสงที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะครับเป็นแสงจากตัดหมอกเพียวๆนะครับโดยที่ผมไม่ได้เปิดไฟหน้านะครับนี่นะไฟหน้าผมไม่ได้เปิดนะเปิดเฉพาะตัดหมอกอย่างเดียวนะครับแสงที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับจะเป็นแสงจากตัดหมอกจาก Bi LED Projector ในรุ่น GTX นะครับซึ่งเป็นตัวตัดหมอกตรงรุ่นนะครับ 5,800K นะแต่เรียกได้ว่าสว่างกว่าตัดหมอกเดิมโรงงานของตัวเนี้ยเยอะมากๆนะครับดีกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยเปิดเนี่ยแทบไม่เห็นเลยนะครับแสงที่ลงนะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นแสงออกขาวนวลเหลืองนะครับแสงที่กล้องถ่ายได้เนี่ยจะเป็นแสงตามความเป็นจริงของสีที่ตาผมเห็นเลยนะครับมันจะออกขาวนวลเหลืองนะครับ นี่ แล้วก็ ตำแหน่งคัตออฟนะครับ ก็จะเป็นลุงคัตออฟแบบนี้นะครับนี่ การตั้งระดับนะครับเราจะตั้งให้ตรงเป๊ะนะครับ ลูกค้าจะได้ขับง่ายนะครับอยู่ในระดับ position ที่สมบูรณ์นะครับก็จะมี blue cut off ตลอดแนวแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัว GTX นะ นี่เมื่อมองกลับไปนะครับก็จะเห็นว่าตัวแสงเนี่ยคือจะกดลงถนนเนี่ย เข้มๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ทางด้านข้างนะครับก็จะเป็นปีก cut off นะครับ ยาวตลอดแนวแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเปิดเฉพาะไฟตัดหมอกอย่างเดียวนะครับ สำหรับ Toyota นะเอาใจสาวก Toyota โดยเฉพาะนะครับเป็นงานตรงรุ่นนะครับ สำหรับรถ Toyota รุ่นใหม่ๆที่เป็นไฟตัดหมอกขนาดเล็กนะครับใส่ตัวนี้ไปจบเลยนะครับแสงอลังการแบบนี้เลย นะครับอ่ะทีนี้เราเห็นภายนอกกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในรถกันบ้างดีกว่าว่าผ่านฟิล์ม 60 เป็นยังไงครับโอเคครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ในตำแหน่งคนขับเรียบร้อยนะครับโดยที่ผ่านฟิล์ม 60 นะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตำแหน่งคนขับผ่านฟิล์ม 60 นะครับเรียกได้ว่าเห็นชัดแบบเคลียร์ๆเลยนะครับอันนี้เราเปิดเฉพาะไฟตัดหมอกอย่างเดียวนะครับไม่ได้เปิดไฟหน้านะครับถ้าเปิดไฟหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เป็นหน้า Legender นะครับมันจะได้เป็นตัว Duo Projector นะครับแสงมันจะดีกว่ารุ่นเดิมค่อนข้างเยอะนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ปิดไฟหน้า แล้วก็ปิดหมดเลยก็จะมืดแบบนี้นะครับอันนี้เปิดเฉพาะตัดหมอกนะครับผ่านในตำแหน่งคนขับเนี่ยเรียกได้ว่าสามารถใช้งานได้เลยนะครับเปิดไฟตัดหมอกวิ่งยังได้เลยนะครับแสงเหลือๆเลยนะสำหรับตัวตัดหมอก GTX ตัวนี้นะครับงานตรงรุ่นสำหรับ Toyota นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นแสงตัวอย่างนะครับจากงานติดตั้งไฟตัดหมอก Bi LED Projector ในรุ่น GTX นะครับกับรถ Toyota Fortuner นะครับรุ่นยอดฮิตยอดนิยมของเมืองไทยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากติดตั้งแบบนี้บ้างนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อของร้านนะครับร้าน STLD นะครับก็จะมีเบอร์โทรกับ LINE จะเป็นอันเดียวกันนะครับนั่นก็คือเบอร์ 062 342 5550 นะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook ก็จะเป็น STLD Headlight นะครับรวมทั้ง YouTube Channel ก็จะเป็น STLD Headlight เช่นกันนะครับร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะมาติดตั้งแบบนี้บ้างนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะได้ส่งลิงก์ location ให้นะครับเดี๋ยวถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลองทดลองขับกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปตอนท้ายกันดีกว่าไปครับ โอ้แต่นี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะพี่ แจ่มเลยอะแสงแบบ นี่แค่ตัดหมอกเนี่ยนะไฟหน้าไม่ได้เปิดด้วย เพราะของเดิมพี่น่าจะไม่เห็นแบบนี้อยู่แล้วนะ
อืมไม่เห็นเลย
ไม่มีทาง
ไม่เห็นเลยตกอยู่ข้างหน้านิดเดียว
<laughs> ใช่
ถ้า3 นิ้วมันจะได้ช่วงปลายเนาะ
ใช่ครับมันจะได้
ปลายมันจะเข้มขึ้นไปอีก
เข้มกว่า
ก็จบแล้วผมต้องการเก็บแค่ใต้ท้องเนี่ย ใต้ที่ไฟหน้าเก็บไม่ได้
เพราะถ้าตามธรรมดาอยู่แล้วไฟหน้าโรงงานมันจะแสงมันจะบาง
ใช่
อันนี้ได้ตัวนี้มาเติมเข้าไปนี่แจ่มขึ้นเยอะเลย แล้วมันเน้นเก็บล่างหมดเลยอะแล้วพอรถของพี่เป็นรถยกสูงด้วยเนี่ยมันได้เปรียบในเรื่องระยะที่ติดตั้งมันสูงขึ้น มันเลยไปได้ไกล
อืม ถ้า3 นิ้วนะอย่างเงี้ย cut off โชว์กำแพงแล้วมั้ง
ใช่ใช่พี่
เห็นอีกคันของช่างสมศักดิ์แกลงไปเอ๊ะทำไม มันลูกค้าไปติดตั้งเองอ่ะมันลงได้วะมันต้องโม bracket โมขาท่าอะไรไม่รู้มัน
อ่า
ลงได้เฉยอ่ะ
ต้องโมพี่แต่ถ้าอันนี้มันเป็นงานตรงรุ่น
เออ
แต่ถือว่าผมว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะก็ดีกว่าที่คิดเอาไว้
ได้ โอเคนะระยะนี้ก็
เนี่ยแหละครับ ระยะนะผมว่าโอเคแล้วพี่
พอใจแล้วเนี่ย เออ
<laughs> ครับประมาณนี้นะพี่เนาะ
ครับ
ครับ
เนี่ยระยะนี้มันส่องเก็บกำแพงได้ก็พอใจแล้วเนี่ย
ใช่ใช่พี่
เนี่ยระยะ
พอเปิดไฟด้วยก็โอ้
เนี่ยข้างล่างมันบางใช่ป่ะ
ใช่ข้างล่างมันบางครับ
เนี่ย อันนี้สีเท่าเดิม อันนี้ถ้ามันไม่เห็นไกลๆเราก็ปรับไฟหน้าขึ้นแต่อันนี้เก็บข้างล่างเนี่ย
อ่า อันนี้เก็บข้างล่างหมดเลยใช่
พอเลย โอเคครับ
โอเคครับโอเคครับ อันนี้ก็เป็นจบรีวิวนะครับสำหรับงานติดตั้งไฟตัดหมอก Bi LED Projector GT-X นะครับ จะเห็นได้ว่าแสงที่ลงถนนเนี่ย หลังจากที่เราขับเนี่ย แสงมันคมชัดและเคลียร์มากเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการติดตั้งแบบนี้บ้างนะครับ ไม่ว่ารถ Toyota ของท่านจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ตามด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ขอลาไปด้วยแสงสุดอลังการจากไฟตัดหมอก Bi LED Projector GT-X นะครับนี่สุดอลังการแบบนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นรีวิวสินค้า หรือจะเป็นรีวิวงานติดตั้งรถรุ่นไหนยังไงเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ